แล้วประเด็นอะไรรู้ป่ะ ลาวร้อน
เออ มีมีถุงมือเลย
คือถ้าไม่มีถุงมือคือพองเด้ วู้ อีกนิดนึงแม่
สวดมนต์ไป พุทโธไป
อันนี้เป็นจุดถ่ายรูปชมวิวจุดแรกนะคะ
ชมตอนลงได้ไหม
เราไม่ได้ย้อนกลับมาทางนี้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ไปพักตรงนั้นหน่อยไหมลูก มีร่มอยู่ไหม
บ้านเจ้าหน้าที่
มาในข้างล่างตรงนี้ก็ได้
จะถ่ายรูปกันไหม ไม่ไหวใช่ไหมลูก
ร้อน ออกจะตก แม่จะถ่ายเหรอ
ถ่ายสักหน่อย ไหนไหนมาแล้ว
ดื้อด้วยนะ
สักรูป
ดื้อด้วยนะ
รูปเดียว